I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
คอส700นี่อารมณ์อร่วยให้ได้คง07อย่างเงี้ยที่เป็นเวล4 แต่มันแค่ตัวอารมณ์อร่วยมันมีแค่ไม่กี่ตัวไง แต่ที่เหลือก็ไม่ใช่ละ ไหน300บ้างบรรยากาศ เอาบูไปแล้วกันนะ
チームが確定しました。
ครั้งก่อนสัญญาเอาบูไว้
最終準備を行ってください。
เราก็บู3ไปแล้วเนาะรอบนี้เอาบู1บ้าง ด่านอะไรเอาโอ้ยด่านให้มาก <laughs> จัดเลยเพื่อนเอ้ย น่าจะมีด่านที่เอาหุ่นมาเล่นโดยไม่สนใจคอร์สมีครับ mix up ครับ mix up เอาหุ่นมาใช้ได้โดยไม่สนคอร์สครับ <laughs> มีไม่ใช่ไม่มีแต่เขาเอาด่านนั้นไปเล่นฟาร์มกันซะมากกว่าเขาเรียกว่าด่านฟาร์มประจำเกมไง กดมานั่นแหละโอ้โหแม่งทั้งอีฟิคาตอมกับบูเดสหนึ่งมาอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นศัตรูกันแท้ๆ
それでは戦場へ移動します。
จัดไป เสียดายนะว่า missile ของบูหนึ่งเนี่ยดันไม่ติดเส้นไม่ติดเส้นควบคุมมาเส้น wireless มามันควรจะติดนะเว้ยเนี่ยไอตัวบูหนึ่งเนี่ยควรอัปเกรดอ่ะควรอัปเกรดให้ติดเส้นของตัว missile มาเพราะตามหลักมันต้องมีใช่ไหมมันเป็นเส้นในการควบคุมตัว missile ทำให้ missile มันสามารถหักเลี้ยวได้อ่ะ <laughs> แบบตัวของจิมสปาร์ตันอย่างเงี้ย ทำไมบูหนึ่งกูไม่มีแม่งกูโดน nerf missile แหม เพิ่มเข้ามาให้มันหน่อยไหมเกมมันต้องนานแล้ว ระบบการควบคุม missile เนี่ยมันก็มีตั้งแต่สปาร์ตันโผล่มาก็มีแล้วควรจะให้มันทำได้บ้าง เอาบูหนึ่งไปเล่นครับเพื่อความเรียกร้อง <laughs> โอ้ <laughs> ทีโอเครู้เหลืองรู้เหลืองใหม่เหลืองใหม่เหลืองใหม่
中継地点敵に確保されました。中継地点制圧確認。
ถ้า missile คุมด้วยสาย wireless ได้นะแม่งเถื่อนเลยตัวเนี้ย <laughs> มันจะเป็นหุ่นที่ขี้โกงมาก
ステルス機発見の報告あり。各位警戒してください。損傷
โป่ง ไอ้
戦略系
<laughs> โดนอะไรยิงวะ
問題なし。
中継地点は敵に確保されました。
เอาแล้วไออีฟีดเปิดระบบไปแล้ว ช่วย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 อีฟีดช่วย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  นี่ช่วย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  เอาเล่นกูเฉย <laughs> ไม่ทำอะไรให้มึงซะหน่อย
味方機が撃破されました。
เรายังไม่ได้เปิดระบบอะนะ ก็บอกแล้วว่าเปิดไม่ได้เพราะว่า touchpad มันพังกูกด touchpad ไม่ได้
味方機が
ว่าถ้าพี่เล่นหุ่นเปิดระบบไม่เปิดไม่แปลกใจไม่ว่า กดไม่ได้
出撃の場所と方法を選択して
บอกเขาไม่ได้เปิดระบบครับอย่างเงี้ย
味方が敵 Mobile Suit。出撃お願いします。
เดี๋ยวคนในเกมนี่มันจะด่ากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นบูแล้วไม่เปิดระบบเปล่าครับกูเปิดไม่ได้ แหม
味方機が撃破されました。
<laughs> กูจะปรับเฉพาะหุ่นที่กูเอาไปเล่นแล้วแพ้นะ
出撃お願いします。
นิสัยทีมงาน
攻撃が来ます。
จริงอยากจะเปิดระบบอัดหน้าตัวมาลีนมากเลยนะแต่เปิดไม่ได้ <laughs>
敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。
เลยป้ายเลยเอ้ย <laughs> ของใครอีกแล้วศัตรู
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
อ่ะเราไม่มีประโยชน์เลย
味方機が撃破されました。味方が敵 Mobile Suit 撃破。中継地点の制圧確認。敵のジャミングで電子機器に悪影響が出ています。
ฉันจะไม่ตายอีกเนี่ย
味方が敵 Mobile Suit 撃破。
อืม อืม เออไม่มีระบบไม่มีระบบ เล็งกูอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เอาเพื่อนไปโล่เอาเพื่อนไปโล่ไว้ก่อนเอาเบอร์สี่ไปโล่ <laughs> เมื่อกี้แม่งหักมันเลงเราอ่ะแม่งเอาเบอร์สี่เป็นโล่ไว้ก่อนเลย เราอ่ะมันก็แค่จิ้มเว้ย <laughs> เอาเบอร์สองไปโล่เบอร์สองไปโล่
味方機が撃破されました。攻撃が来ます。
味方機が撃破されました。
นะเราไม่มีผีอยู่ในเครื่องไม่เข้าใจป่ะ <laughs> เราไม่มีผีอยู่ในเครื่องครับเข้าใจ
出撃お願いします。長距離通信の準備完了。味方機が撃破されました。
ผีไม่สิงครับเครื่องนี้ผีไม่สิง
後方部隊から支援砲撃が来ます。砲撃終了です。支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。損傷軽微。戦闘継続に問題なし。
แล้วไงพวกมึงไม่เกิดกันไม่โอ้เกิดบ้านหมดเลยสุดยอด <laughs> กูโดนทิ้งละ
味方が敵モビル。拠点に爆弾が仕掛けられました。
สู้สองตัวโดยไม่มีระบบนี่มันหนังชีวิตเลยเนี่ย
厳しい戦いです。味方のモビルスーツ。モビルスーツ。味方が敵モビルスーツ撃破。中継地点を敵に確保されました。味方が爆弾を仕掛け中。
ไหนอยู่บ้านหมดเลยกูระเบิดก่อนแป๊บหนึ่งใจเย็นว่างั้น <laughs> แป๊บหนึ่งของกูระเบิดก่อน อะไรเต็มที่
中継地点を敵に確保されました。出撃お願いします。
<laughs> ใคร request หนอ
敵のジャミングで
อ่ะเปล่ารอบก่อนรอบก่อนรอบก่อนไลฟ์รอบก่อนนู่น
電子機器に悪影響。
<laughs> แม่งมา request ตรงช่วงจอยพังพอดีเลย <laughs> เฮ้ย แล้วเรดาร์พี่ก็พยายามไม่มองไง โดนเข้าข้างก็ไม่สน
拠点の爆弾設置を確認。味方が敵モビルスーツ撃
เสร็จยังเนี่ยไอตัวเนี้ย
作戦残り時間2分です。本作戦における拠点の重要度が上昇します。味方が敵モビルスーツ撃破。損傷軽
ดีไหม
戦闘継続に問題なし。
<laughs> ฟาดตรงๆเลย
敵モビルスーツ撃破。
สวัสดีฟีด สวัสดีเพื่อน เอ้าเพื่อนมันเข้ามาโดนกูไม่เกี่ยวนะเว้ย เพื่อนไม่เข้ามาโดนดาบเองเราไม่เกี่ยวนะ
損傷増加。慎重に。味方が敵モビルスーツ撃破。
แต้มนำเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆแต้มนำเฉยเลย ไม่จริง ไม่จริงชนะได้เลยไม่เป็นระบบ
作戦残り時間1分です。
<laughs> ไม่จริงไม่จริงไอ้บ้าเอ้ยอย่าชนะเว้ยใครก็ได้ไปแตกที
攻撃できます。味方機が撃破されました。
ทีเราแม่งดีเราแม่งดีอ้าเอาชิบหาย <laughs> เพิ่งโดนแอร์ โดนแอร์จริงด้วย
制圧確認。味方機が撃破されました。
<laughs> ได้คลิปแล้ว เอาอีก25แต้มเอาดิไม่ใช่25วิ ถ้าตายอีกคนนึงคือจบ
味方が敵モビルスーツ撃破。
เบอร์หนึ่งจะตายไหม เบอร์หนึ่งเอ้าเก็บได้ว่ะเบอร์หนึ่งเก็บได้มันจะไม่ตายมันเก็บแดงด้วย
電子機器に悪影響が出ている。
เอาโดนตัวเองกับเพื่อน โดนกูละ ฟาดอีกสอง
味方が敵モビル。
<laughs> ชนะเฉย ไอ้บ้า บ้าไปแล้ว
小さながら価値が。
<laughs> วิธีใจพังที่โลอ่ะพี่ที่โลอ่ะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ที่บอกเรารอบนี้เราทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยที่โลที่12
今回の戦闘方針。
ถ้าเปิดระบบได้มันจะดีกว่านี้เว้ย แหม แต้มนำเฉยทีมไม่ชนะได้ไงวะเนี่ย โอ้กูงงกับทีมกูมาก
行います。それではお気をつけて。
ไม่จริงนะไอทีมอย่างนี้เนี่ยนะ
出撃準備。
ทีมที่บูเดสเปิดระบบไม่ได้เนี่ยนะ <laughs> เจริญ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。